ครับผมสวัสดีครับ ดิว2532 Channel นะครับผม ก็นานแล้วไม่ได้ทำคลิปสอนเป่าขลุ่ยนะครับผมพอดีมีน้องๆทักเข้ามาว่าอยากให้ทำคลิปสอนเพลงผูกกรรมของพี่ก้องห้วยไร่นะครับผมวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้กลับมาที่บ้านมาเล่นก็เลย จะมาทำคลิปสอนนะครับผมสำหรับเพลงผูกกรรมของพี่ก้องห้วยไร่นะครับผมก็จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ5ท่อนด้วยกันหลักๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปฝึกขลุ่ยพร้อมๆกัน ได้เลยครับส่วนขลุ่ยที่ใช้นะครับวันนี้ผมหยิบขลุ่ยคีย์ซีมาเหมือนเดิมครับผมขลุ่ยคีย์ซีนะครับผมมาเป่าสำหรับเพลงผูกกรรมจะมีโน้ตครึ่งเสียงอยู่ตัวหนึ่งนะครับผมก็คือฟา sharp นะครับฟา sharp คือฟาสูงสูงขึ้นไปครึ่งเสียงปกติแล้วฟาธรรมดาแล้วก็จะเป็นแบบประมาณนี้บน3ล่าง1แต่พอฟา sharp ปั๊บมันจะสลับนิ้วชี้ออกมาครับนิ้วชี้มือขวาจะปล่อยออก แล้วกด3นิ้วนะครับข้างล่างนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย ครับจะเหลือรูกลางไว้ครับ อาจจะเป็นเสียงฟา sharp ฟา sharp นะครับผม ครับเดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกท่อนที่1กันเลยนะครับซอนลาทีเลเลมีเล ทีทีฟาฟาลาฟามีฟา ซอนมีมีเลมี ทีเลมีเลซอนลา ต่อไปท่อนที่2นะครับผม เลมีเลทีเล มีเลทีฟาฟา ลาฟาลาฟา เลมีซอนลาซอนมีซอน เลมีเลลาทีเลทีลา ครับผมต่อไปท่อนที่3นะครับผม ซอนซอนลาซอน ฟาฟามีฟา ทีเลมี มีเลโดที ซอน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  ซอนลาซอนเลเลเลที เลมีซอน ซอนมีเลลา ผมต่อไปท่อนที่4นะครับผมก็จะเข้าท่อนฮุกแล้วนะครับผมท่อนที่4ก็จะเป็น เลทีลาซอนซอนซอน มีเลเลลา เลเลเลที ทีลาลาซอน มีเลเลมีซอน ซอนมีเล เลเลมีเลมีทีลา เลทีลาซอนซอน มีเลเลลา ทีลา เลเลเลที ทีลาลาซอน เลมีซอน ซอนมีเล เลเลเลมี เลมีซอนลา ซอนมี เลมีซอน ครับผมหลังจากที่เราเล่นจบท่อนที่4แล้วนะครับผมแล้วก็จะขึ้นไปย้อนท่อน3รอบหนึ่งแล้วก็ท่อน4อีกรอบหนึ่งแล้วก็มาเล่นท่อนที่5นะครับ ครับต่อไปท่อนที่5นะครับผม ซอนมีเลมี ลาซอนมีลา ซอนมีเลมีซอน ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเพลงผูกกรรมนะครับผมศิลปินพี่ก้องห้วยไร่นะครับผม หวังว่าเพลงนี้ จะเป็นประโยชน์นะครับโน้ตนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองฝึกดูนะครับผมจะมีแต่ยากแค่โน้ตตัวเดียวคือฟา sharp นะครับผมฟา sharp ก็จะจับข้างบน3ข้างล่าง3ปล่อยนิ้วชี้มือขวาออกนะครับผมก็จะเป็นฟา sharp หรือฟาสูงขึ้นครึ่งเสียงนั่นเองนะครับผมจะได้ใช้แค่บางเพลงนะครับ ขอให้ สนุกกับการเป่าขลุ่ยเพลงผูกกรรมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องดิว2532 Channel ถ้าผมมีเวลาว่างก็จะมาอัดคลิปสอนเป่าขลุ่ยอีกในวันต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ